เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเรียน น้องๆ มีเอกสารประกอบการเรียนกันหรือยังคะ เข้าไปโหลดฟรีได้ที่แอป Nestle School ทั้งใน iOS และ Android เลย
สวัสดีน้องๆทุกคนนะครับ แล้วเราก็มาถึงคำถามชวนคิดหน้าที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ข้อที่หนึ่งกันแล้วนะครับผม โดยในข้อนี้นะครับเขาจะถามว่าเมื่อออกแรงหลายแรงกระทำต่อวัตถุด้วยขนาดและทิศทางที่ต่างกัน เมื่อนำเวกเตอร์ของแต่ละแรงมาต่อกันแบบหางต่อหัวจะได้ดังภาพ ขนาดและทิศทางของแรงลัพธ์ที่กระทำต่อวัตถุในแต่ละภาพจะเป็นเท่าใด กำหนดให้ความยาวลูกศรหนึ่งเซนติเมตรเท่ากับแรงขนาด ยี่สิบ นิวตันครับผม โดยหลักการของการที่เราจะเอาหาแรงลัพธ์ของแรงต่างๆเนี่ยก็คือการที่เราจะต้องเอาลูกศรเนี่ยมาหัวต่อหางแบบนี้นะครับผม โดยเราสามารถหาได้ทีละหลายๆแรงพร้อมกันเลย ซึ่งแรงลัพธ์ของมันก็คือจะเป็นการลากจากหางของลูกศรแรกไปที่หัวของลูกศรสุดท้ายนั่นเองครับผม ซึ่งเขาก็ได้บอกว่าหนึ่งเซนติเมตรเท่ากับแรง ยี่สิบ นิวตันนั่นเองครับผม ซึ่งพี่ได้ทำการขยายนะครับผมแรงขยายภาพนี้ขึ้นมา ซึ่งจริงๆแล้วหนึ่งช่องใหญ่เนี่ยก็คือเป็นหนึ่งเซนติเมตรนะครับผม เพราะฉะนั้นจะเห็นได้ว่าตัวแรงลัพธ์หรือก็คือซิกมา F เนี่ยที่เกิดจาก เอฟ หนึ่ง บวก เอฟ สอง บวก เอฟ สาม บวก เอฟ สี่ บวก เอฟ ห้า เนี่ยก็คือจะมีขนาดเท่ากับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้า เซนนั่นเองครับ หรือก็คือซิกมา F หรือแรงลัพธ์ก็คือ ห้า เซน ห้า คูณ ยี่สิบ นะครับ เพราะว่า หนึ่ง เซนเท่ากับ ยี่สิบ นิวตัน ก็จะได้ หนึ่งร้อย นิวตันนั่นเองครับผม ซึ่งมีทิศทางก็ดูนะครับจากเข็มทิศที่เขาให้มาเนี่ยว่ามันมีทิศไหนก็คือไปทางทิศเหนือใช่ไหมครับ ก็ตอบว่ามีทิศเหนือนั่นเองครับผม นี่ครับ ก็เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับภาพแรกหรือ หนึ่งจุดหนึ่ง ทีนี้เรามาดู หนึ่งจุดสอง กันนะครับ ก็เหมือนเดิมเลยครับผมว่าเอา เอฟ หนึ่ง บวก เอฟ สอง บวก เอฟ สาม บวก เอฟ สี่ บวก เอฟ ห้า ก็คือเอาหางต่อหัว แล้วก็หางต่อหัว หางต่อหัวไปเรื่อยๆ แล้วเราก็จะสามารถลากจากหางของตัวแรกไปที่หัวของตัวสุดท้ายนะครับผม ก็จะเกิดเป็นแรงลัพธ์ขึ้นมาครับผม ซึ่งแรงลัพธ์เนี่ยก็จะได้ว่ามีขนาดลองไปวัดดูนะครับผม ก็จะได้ว่าขนาดของมันเนี่ยอยู่ที่ประมาณ ขนาดของมันนั้นอยู่ที่ประมาณ สามจุดเจ็ด ครับผม สามจุดเจ็ด เซนติเมตรนะครับ ลองวัดในหนังสือได้เลยนะครับผม อันนี้คือพี่ทำการ วัดมาให้ วัดมาให้จากในหนังสือนะครับ เพราะว่ารูปนี้เป็นรูปที่ขยายขึ้นมานั่นเองครับผม โดยหนึ่งช่องก็เท่ากับหนึ่งเซนครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะได้ว่า ซิกมา F นี่ครับซิกมา F หรือก็คือแรงลัพธ์เนี่ยเท่ากับ สามจุดเจ็ด คูณ ยี่สิบ นั่นเองครับ ซึ่งก็คือ เจ็ดสิบสี่ นิวตันนั่นเองครับผม มีทิศ ต้องดูทิศจากเข็มทิศให้ดีนะครับ มีทิศก็คือ ถ้าอันนี้คือทิศเหนือ อันนี้คือทิศตะวันตก ก็คือเป็นทิศตะวันตกเฉียงเหนือใช่ไหมครับ มีทิศตะวัน ตก เฉียงเหนือครับ ก็คือแบบนี้นั่นเองครับผม ก็จะได้คำตอบของข้อ หนึ่งจุดสอง แล้วนะครับ ดังนั้นในข้อนี้นะครับผม ข้อ หนึ่งจุดหนึ่ง ก็คือตอบว่าซิกมา F หรือแรงลัพธ์เนี่ยมีค่าเท่ากับ หนึ่งร้อย นิวตันมีทิศเหนือ ส่วนข้อสองนะครับซิกมา F เนี่ยมีค่าเท่ากับ เจ็ดสิบสี่ นิวตันในทิศตะวันตกเฉียงเหนือนั่นเองครับ ใครมีอะไรสงสัยก็สามารถสอบถามมาได้ในคอมเมนต์ได้เลยนะครับผม แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ
เรียนจบแล้ว อย่าลืม เข้าไปฝึกทำข้อสอบแบบจับเวลา ในแอป Nestle School กันด้วยนะจ๊ะ ถ้าน้องๆมีคำถามสงสัย ไม่เข้าใจตรงไหน ถามมาในแอปได้เลย และพี่ๆจะรีบเข้าไปตอบให้นะคะ
ความรู้ดีก็ดูวนไป ไอติมรสใหม่ต้องวนไปชิม โห เยอะแยะเลย